หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม OK Channel ครับ
จ้าพบกันอีกแล้วจ้าในช่อง OK Channel จ้า
ครับ
วันนี้เราจะมากิน
ก้อยขมกับต้มแซ่บ
ก้อยขมต้มแซ่บทุกคนต้มแซ่บเนื้อขมขม ลาบก็ขมไปกินด้วยกันจ้าทุกคน
มาครับกินด้วยกันครับข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ
ฝนมาแล้วฝนมามืดเลย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวคนละห่อก็โอเคค่ะทุกคน ห่อละสิบบาท
ผักอันนี้ผักอะไรอ่ะ
นะเออผักของเราก็จะมีผักชีใบเลื่อย
กินใบเลื่อย
เนี่ยเขาเรียกผักชีใบเลื่อยโอ้ยต้นงามมากเลยก็มีแครอทมีแตงกวามี cos เล็ก baby cos ไปจ้ะกินด้วยกันค่ะทุกคน
แม่จะซดเลือดอีกหรือเปล่า
โอ้ยเลือดแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ไป สดๆนี่ก่อนเดี๋ยวมันจะเย็นซะหมดรีบกินเลย
ร้อนข้าวเหนียวร้อน
หาข้าวหาปลามากินด้วยกันจ้ะทุกคน
ร้อน
โอ้ย กำลังอุ่นๆข้าวเหนียวร้อนใช่ไหม
ร้อน
เพิ่งเอาออกจากหม้อข้าวเอาอุ่นใส่หม้อข้าวทุกคน ร้อน ซื้อมาเมื่อเช้า ซื้อทุกอย่างวันนี้ นี่เลือด ว้าวรถพ่วงมาจะได้ถ่ายคลิปแล้วได้ซื้อไหมเนี่ย
หืม
อืม อืม ที่ใบเลือดเขางามมากทุกคน
หิวน้ำขอกินน้ำ
กินคำเดียวหิวน้ำเลย อุ่นๆแล้วไม่ร้อนแล้วทุกคน เลือดแดงฉานเลยครับ นี่แหละแซ่บ
อาจารย์ยกต้นเลย <laughs> อืม
ฝนตกยังมียุง นั่งอยู่ป่ายางมียุง ไม่รู้จะไปกินตรงไหนแม่ไม่มีบรรยากาศกับเขาเลย
หลังบ้านเหมือนเดิมครับ
นอกจาก มีแต่ป่ายางหน้าบ้านก็ป่ายาง กินในบ้านก็มืดยังไม่ทำไฟเนาะ กินในบ้านจะพูดเสียงกล้อง แบบ จิ้มมา ทำโอ้โอ้อะ
คำโอ้โอ้
เคยกินเป็นไหมผักชีใบเลื่อย
ไม่เคยกิน
ลองดูลองใบ อืม
มันเหมือนใบเลื่อยเนาะ
อืม มันจะมีหยักๆเหมือนใบเลื่อย
ใบเหมือนใบเลื่อย ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า
เห็น เอาผู้ชมเขารู้จักหมดเนี่ย อืมอืม อืมจับ
ผักชีใบเลื่อยเหรอ ใช่ไหม
อืมใช่ผักชีใบเลื่อย
กินใบกินใบผักชี
เนี่ย หนามปากหนาม อืม
ต้มแซ่บ
ตามด้วยข้าวเหนียว อืมจุ่มน้ำ อืม
อร่อย วันนี้เช้านี้ไม่ค่อยหนาว
ไม่หนาวแล้วหนาวแค่สองวัน แต่ฝนจะมาแทนทุกคน ฝนมามืดเลย จะตก แต่เช้าเลยมั้งอ่ะ อืม บังหน้าโอเคป่ะ อืม ที่ใบเรื่อย เคยลองกินดูยัง
กินผักกินผัก กินผักชีขึ้นจมูก
ค่ะ กินผักชีนะผักชีหรือว่าต้นหอม
ไม่ใช่ผักชีใบเลื่อยเหรอ
ผักชีไปเรื่อยมันขึ้นจมูกเหรอ
มันกินแบบผักชีอ่ะ
ทำไมแม่ไม่เห็นขึ้นล่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ต้นหอมผักชี อืมให้ปักหนังมาเยอะมากว่ะ
วอลไม่กุด อันนี้เป็นเนื้ออะไร
เนื้อวัว
อันนี้นะ
อืม อืมแครอทหวานหวาน ผักชีแบบ อืม อร่อย อืม เอาใหม่ไม่เป็นไร
อร่อยหวานไหม
หวาน
หวานหวาน
หวาน มันจะเอาลาบ อ่า
เมี่ยงลาบ
อืม
ลาบเมี่ยง
ผัก
ไม่ติด
อร่อยมาก
อันนี้หัวใช่ไหม
อืม หัวมันตูดเนี่ย ตูดมันหัวมันอยู่นี่ กินเลือด
วันนี้น่าจะไม่ได้ซื้อเนาะ
อืม
ถ่ายคลิป แม่ขยับ ขยับตามแม่อะ
น้องวางมือ อืม เคยเล่นแมงวันด้วย ใส่พริกผงไปช้อน เผ็ดเอาเรื่องเหมือนกัน จิ้มเข้าไป อืม ชี
ลาบรวมมิตร
อืม แซ่บหลาย
เหมาะ
ไม่ยัง
มะคือ
มันมาจากป่ายาง
มะร่วงมาจากใบยาง
อร่อยอ่ะ
ไม่ไหวอิ่ม
อิ่มเลย
ครับ
แม่ยังไม่อิ่ม กินไปเรื่อย
นอนนั่งรอ
กินน้อยอ่ะโอเค ห่วงเล่นนะบ่ะ
เฮ้ยแครอทไม่แข็งนะ
นั่งเฉยๆนั่งมาปรับรางวัลให้แม่ อืมรางวัลเหรอ ลงไปตอนไหน อืมแมงวัน ไปโยมไปโยมน้องเฮา
หมาปักเห่าหมาใหญ่
หวงถิ่นมัน อืมแมงวัน น้ำมันจะหมดแล้ว
มดเต็มเลย ขึ้นผม
ผมก็
หล่นมาใส่ผมหลายรอบแล้ว
อร่อยนะ ยกน้ำให้ น้ำหมดแต่เนื้อไม่หมด
วันหัวเขียวมา
กินกิน กินก้อยขมกับกินต้มแซ่บมันเข้ากันนะทุกคนเนาะ อร่อย
ต้มแซ่บกินร้อนๆอร่อยมาก
ฮะก็แม่อุ่นมาร้อนๆเลยแล้วก็ ทุกเนี่ยยังกินยังไม่ทันหมดเลยยังอุ่นนิดๆอยู่เหรอ มันอุ่นนิดๆ
เสียงนก
เสียงนกเยอะทุกคน ป่ายาง
บ้านเราอยู่สวนสัตว์ <laughs> เสียงนก
อุดมสมบูรณ์
เสียงนกอย่างเยอะ ต้นไม้เยอะบ้านเรา แบบนั้น
อิ่มแล้วโอเคอิ่มแล้ว น้ำ ห่วงเล่นมั้งกินนิดเดียว อือหือดูมัน ที่ใบเลื่อยทุกคนยาวมาก งาม
แม่กินไปแม่ไม่มีกลิ่นผักชีเลยเหรอ
อืมอร่อย
โอ้โห หนูกินไปตั้งแต่หนูไม่ค่อยกินผักชี
ไม่ค่อยกินผักนะ
ผักชี กิน ไม่ค่อยชอบ
หมอบอกว่าให้กินผักไม่ค่อยกินผัก เดี๋ยวทำเอาหมด
ไม่หมดไม่ได้ละ
หมกอะไรเนี่ย เผ็ด เอาไหม ข้าวหมูทอด
คำคำสุดท้าย
ไม่ปล่อยหมดเสียดาย ยุง ฝนมันอ่อนๆยุงเยอะเกิน เดี๋ยวต้มแซ่บ น้ำหมดเดี๋ยวเนื้อต้มแซ่บ อืมตัวอะไรอ่ะ อุ้ย คือเป็นไร
ไม่ไหว
<laughs> กินลาบร้องไห้เลย
อ้วกแตก
ฝากเกอร์ขาวเลยนะ กินน้ำก่อนทุกคน อ่าชื่นใจ อิ่ม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคน อย่าลืมแม่แม่ฝากเพจ Facebook แม่ด้วยนะจ๊ะ เพจ Facebook OK Channel กินแซบค่ะ เข้าไปกดไลค์กดติดตามให้แม่ด้วยเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมจ้า วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ